ข้อ ยี่สิบหก ค่ะ
Number twenty-six. What kind of method should we use? A. I guess it's Mister Chang. B. It can be improved. C. An efficient one.
ข้อ ยี่สิบหก นะคะ เขาถามว่า what kind of method should we use? คือเอ่อ method นี่คือวิธีการนะคะ ใช้วิธีการเราเนี่ยควรจะใช้วิธีการอะไรดีนะคะ ทีเนี้ยข้อ A ค่ะ I guess it's Mister Chang เดาว่าเป็นคุณชาง ออกแบบไทยๆนะคะ เดาว่าฉันเดาว่าเป็นคุณชางนะ ข้อ B ค่ะ It can be improved improve ในที่นี้ก็คือพัฒนาปรับปรุงนะคะ ข้อ C ค่ะ an efficient one ซึ่งจากโจทย์ที่เขาให้มานะคะ ที่เราจะตัดออกไปได้ก่อนนะคะ ก็คือ I guess it's Mister Chang เออฉันเดาว่าเป็นคุณชาง คือเขาถาม method นะคะ หรือวิธีการ เอาเราควรใช้วิธีการใด ฉันเดาว่าเป็นคุณชางนะ อันนี้คือ เอ่อ ยังไม่ใช่นะคะ ข้อ B ก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาถามว่า what kind of นะคะ มันก็น่าจะต้องตอบเป็นนามหรือกลุ่มคำนามนะคะ คือถามวิธีอะค่ะ ถามวิธีการ ซึ่งในที่นี้ ยี่สิบหก แล้วดูเผินๆอาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่ว่าคำว่า one ในที่นี้เป็นคำสรรพนามที่แทนคำว่า method นั่นเองนะคะ ก็คือเป็น an efficient method ก็คือเอ่อวิธีการที่มันมีประสิทธิภาพค่ะ efficient คือมีประสิทธิภาพ ดังนั้นแล้วนะคะ ข้อ ยี่สิบหก ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C ค่ะ an efficient one ค่ะ